เมื่อคืนนี้มีใคร หลงเข้าไป รอที่จะลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งกันบ้างหรือเปล่า อันนี้คือความผิดพลาดจริงๆนะคะของการสื่อสารของหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เป็นความผิดพลาดแล้วก็ทำให้คนจำนวนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้แบบตามข่าวตลอดเวลาเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็คงจะแบบถ่างตารอเพราะว่าอยากจะได้สิทธิ์ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ข่าวตอนแรกบอกว่า ใครสนใจที่จะใช้สิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่ง สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียน เพื่อที่จะเอาสิทธิ์มีทั้งหมด 500,000 สิทธิ์ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืน 1 นาทีของเมื่อคืนนี้ เรียนดูข่าวแรกๆก็เอะใจทำไมให้เริ่มลงทะเบียนตอนเที่ยงคืน แล้วฉันเนี่ยผู้ที่หลับตั้งแต่ 4 ทุ่มเนี่ยจะไปแย่งคนอื่นทันได้ยังไงก็ทำใจไว้แล้วนะ แต่ก็เช็คข่าวไปเช็คข่าวมาปรากฏว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ย เขาให้ผู้ประกอบการ แต่ไม่มีใครบอกไงคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมารู้อีกทีก็ตอนสื่อต่างๆเขาก็เข้าไปเช็คนะคะ แล้วก็ถึงได้รู้ว่าสำหรับประชาชนจะเริ่มลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์โครงการนี้คือ 1 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเตรียมนิ้วเตรียมมือเตรียมโทรศัพท์ของท่านให้พร้อมกันแล้วกันสำหรับใครที่อยากใช้สิทธิ์นี้นะคะ เที่ยวไทยคนละครึ่ง เปิดลงทะเบียน 1 กรกฎาคมแค่ 500,000 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ แย่งกันให้ทันนะคะ โครงการนี้นะคะล่าสุดเลยค่ะ คุณสรวงศ์เทียนทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา บอกว่าล่าสุดกระทรวงได้มีการพูดคุยกับธนาคารกรุงไทย ซึ่งทำระบบลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ยืนยันว่าประชาชนสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม เป็นต้นไปจนกว่าจะหมดเนี่ยนะคะ 500,000 สิทธิ์ด้วยกันสำหรับเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เป็น คิวของผู้ประกอบการที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการก็สามารถจะไป ลงสิทธิ์กันได้นะคะ ไปสมัครกันได้ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 30 มิถุนายนททท.เนี่ยก็จะได้เอาไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ว่า มีโรงแรมมีร้านอะไรอย่างไรบ้างให้ท่านได้เช็คดูว่าเอ๊ะมีโรงแรมอะไรที่เราสนใจอยากจะไปพักหรือเปล่า เพราะว่าโอ้โหรอบนี้ก็เหมือนกับโครงการ ไทยเที่ยวไทยเอ้ไม่ใช่โครงการอะไรนะ โครงการก่อนหน้านี้ของยุครัฐบาลลุงตู่อ่ะ นะคะ ก็ช่วยเราจ่าย 50% เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันแต่อาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากจะสนับสนุนส่งเสริมให้เราเนี่ยเที่ยวในประเทศกัน แล้วก็เที่ยววันธรรมดาด้วยนะคะ เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังกันละกัน30 มิถุนายนเขาก็จะมีการเผยแพร่ ห้างร้านต่างๆโรงแรมต่างๆรีสอร์ทต่างๆที่สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็หลังจากนั้น1กรกฎาคมนะคะ เข้าไปจองสิทธิ์กันได้เลยค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับจากโครงการนี้ถ้าคุณจองสิทธิ์ได้นะคะส่วนลดค่าที่พักสูงสุด 50% ค่ะรัฐบาลจะสนับสนุนค่าที่พักสูงสุด 50% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนนะคะแล้วก็ สำหรับวันธรรมดาก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์รัฐสนับสนุน 50% ของที่พักนะคะไม่เกิน 3,000 บาทแต่ถ้าเป็นวันหยุดแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ารัฐช่วยจ่ายให้ 40% ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน 5 ห้องหรือว่า 5 คืนคุณจะไปทีเดียว 5 คืนก็ได้นะคะหรือคุณจะไป ทีละคืนทีละคืนก็ได้ไม่เกิน 5 ห้องหรือ 5 คืนโดยเมืองหลัก มี 3 สิทธิ์เมืองน่าเที่ยว 2 สิทธิ์เดี๋ยวเขาจะมี list ให้ดูนะเมืองหลักคืออะไรเมืองหน้าก็น่าจะเป็นเมืองรองนั่นแหละนะคะก็เดี๋ยวเขาจะมี list ให้ดูนะคะพอจองที่พักได้แล้วไม่สามารถยกเลิกได้นะคะแต่ว่าสามารถเลื่อนวันเข้าพักได้แล้วก็การเลื่อนวันเข้าพักก็เป็นไปตามที่โครงการกำหนดนะคะนอกจากนั้นนอกจากจะได้ส่วนลดค่าห้องแล้วนะคะจะยังได้ส่วนลดค่าอาหารและก็ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวด้วยรัฐบาลจะสนับสนุนคูปองอาหารหรือท่องเที่ยว500 บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนเมื่อคุณเช็คอินก่อน ถ้าคุณเช็คอินไปถึงโรงแรมเช็คอินเรียบร้อยคุณถึงจะได้คูปองนั้นมาแล้วก็จะเอาไปใช้ลดราคาตามร้านอาหารตามสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะหรือแม้แต่พวกร้านขายของอะไรต่างๆที่เข้าร่วมโครงการก็เอาไปใช้ได้นะคะโดยจะได้รับคูปองอาหารหรือท่องเที่ยววันละ1ครั้ง นะคะถ้าสมมติคุณอยู่3คืนพอเช้าวันถัดไปคุณก็จะได้รับนะคะแล้วก็จะหมดอายุคือ5ทุ่มของ วันเช็คเอาท์นะคะอันนี้ก็กำหนดกฎเกณฑ์ไว้เรียบร้อยโดยคูปองอาหารหรือท่องเที่ยวสามารถใช้ได้กับร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการนะคะโดยประชาชนก็จ่ายครึ่งหนึ่งรัฐก็จะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งผ่านการตัดเงินจากคูปองค่ะโดยประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ใช้จ่ายในโรงแรมร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์สำหรับประชาชนนะคะ อันนี้จริงๆเงื่อนไขเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับโครงการในยุครัฐบาลก่อนมากๆเพราะว่าเอาจะว่ากันตรงๆคือถ้าไม่ได้ติดว่าเป็นโครงการของรัฐบาลไหนรัฐบาลไหนเนี่ยคือถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็หลังจากนั้นพอเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็พยายามที่จะร้องขอรัฐบาล พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดว่าอยากได้รวมไปถึงอันนี้ด้วยซ้ำไปโครงการคนละครึ่งอ่ะนะแต่เอาละรัฐบาลเขาก็ไม่ได้เอาโครงการคนละครึ่งมาใช้แต่ว่าใช้วิธีการแจกเงินหมื่นกันซึ่งแจกเงินหมื่นก็พายุไม่ได้หมุนหรอกเป็นแค่ลมเบาๆเท่านั้นเองเนี่ยนะคะแต่อันนี้ก็เอามาใช้ต่อนะคะในโครงการนี้ก็อะไรดีก็ใช้ต่อไปเถอะค่ะอันนี้มันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวได้จริงๆโดยเฉพาะ ช่วงนี้มันเป็น low season ด้วยนะมันเข้าหน้าฝนมันเป็นช่วง low season อ่ะททท.เขาใช้คำว่า green season ซึ่งก็ดีมันทำให้แบบเวลาไปเที่ยวหน้าฝนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่น่าเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวหน้าฝนมันดีงามมันสดชื่นมันเขียวชอุ่มมันดีนะคะหลายจังหวัดเนี่ยไปเที่ยวช่วงหน้าฝนหลายพื้นที่เที่ยวช่วงหน้าฝนคือดีที่สุดนะคะก็เที่ยวช่วงหน้าฝนกันแต่ว่าในมุมของนักท่องเที่ยวต่างชาติช่วงเนี้ยจะเป็น low season หน่อยแล้วก็รวมถึงตอนนี้เราเจอปัญหาด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะจูงใจให้นักท่องเที่ยวคนไทย เที่ยวเมืองไทยกันให้มากขึ้นนะคะยังไม่ต้องไปหรอกญี่ปุ่นยังไม่ต้องไปจีนหรอกยังไม่ต้องไปนู่นหรอกนี่หรอกอยู่เที่ยวเมืองไทยดีกว่าช่วยผู้ประกอบการไทยทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเดินหน้าไปได้นะคะ สำหรับการลงทะเบียนได้ที่ไหนนะคะ1กรกฎาคม ลงไปทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com นะคะภาษาไทยเลยนะเที่ยวไทยคนละครึ่ง .com ลงทะเบียน1กรกฎาคมและ เริ่มเดินทางได้ก็คือ4กรกฎาคมถึง31ตุลาคม2568 ก็คือ ก่อนช่วง high season นะก็ช่วงนี้ก็ยังเที่ยวได้กรกฎาสิงหากันยาตุลา3เดือนเที่ยวได้3เดือนนะคะโดยเมื่อท่านจองแล้วต้องชำระเงินก่อนเวลา5ทุ่มของวันที่ทำการจองถ้าจองปุ๊บไม่ยอมจ่ายเงินภายใน5ทุ่มก็สิทธิ์นั้นก็จะคืนกลับไปสู่ระบบให้คนอื่นไปนะคะไม่งั้นไม่ได้นะต้อง ถ้าจองแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินด้วยนะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่าห้องพักอย่างน้อย3วันล่วงหน้าก่อนวันเดินทางจริงไม่ใช่ว่าแบบทัวร์ไฟไหม้ จองวันนี้ไปพรุ่งนี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็สำหรับสิทธิ์ในโครงการนี้ก็คือต้องจองล่วงหน้า3วันว่างั้นเถอะก่อนที่คุณจะเดินทางเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรอได้เลยค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่25มิถุนายนเหลือเวลาอีก5วันนะคะก็รอได้เลยนะคะเห็นว่าเริ่มต้นตั้งแต่8โมงนะ8โมงของวันที่1กรกฎาคมขอให้ทุกท่านโชคดี <laughs> ดีเพราะว่ารัฐบาล ช่วยจ่ายตั้งครึ่งหนึ่งนะคะ ช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวไทย